โทรศัพท์จะกระเด็นตกเสียหายได้เมื่อมีปัญหานะครับ กับไม้เซลฟี่หรือว่าขาตั้งกล้องนะครับ เมื่อที่ล็อกนะครับ เสียหายชำรุด เรามีวิธีแก้ไขได้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Som A 2M ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาแก้ปัญหานะครับ ไม้เซลฟี่โทรศัพท์ ที่จะเป็นขาตั้งแบบนี้ ที่เราไปเซลฟี่ตามที่ต่างๆ ไม่ว่าตามสะพานหรือเซลฟี่ออกไปนอกรถ หรือว่าจะเป็นไม้ขาตั้งแบบนี้นะครับ นี่ครับ หรือไม่ก็เป็นขาตั้งถ่าย เราจะใช้ด้วยกล้องหรือว่าโทรศัพท์ก็แล้วแต่นะครับ ที่มันจะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะชำรุดเอ่อ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ ล็อกกล้องไม่อยู่ทำให้กล้องกระเด็นหล่นขณะถ่ายถ่ายทำเซลฟี่หรือว่าถ่ายโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ถ่ายนะ ตรงนี้มันจะเหน็บไม่อยู่ เรามาดูวิธีแก้ไขกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำด้วยวิธีง่ายๆนะครับ อย่างไม้เซลฟี่ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะทำให้ดู ตัวนี้มันก็จะมีเป็นที่ล็อกนะครับ ที่ล็อกแบบนี้ ตัวนี้ก็จะจะดูแบบหลุดยากนิด ตัวนี้นี่นะครับ ก็จะมันจะเป็นตัวแบบตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยเนี่ยดูดูครับ ตรงนี้มันจะเป็นยางนะครับ ถ้าถ้ายางตรงนี้เสียหายนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ อย่างโทรศัพท์เนี่ยมันมันล็อกไปเนี่ยมันมันไม่ติดนะฮะเราใส่เนี่ยมันไม่ติดนะ มันก็สามารถเด้งออกมาได้ เนี่ยมันมันใส่แบบมันมันไม่ตัวนี้มันไม่ล็อก ก็จะมีหลายหลายรุ่นหลายแบบนะ ถ้าใครมีรุ่นแบบนี้แล้วมีปัญหาแบบนี้ก็สามารถแก้ไขได้ ก็ด้วยวิธีเราลองใช้ยางลองตัวนี้ แบบตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราทำให้ดู เนี่ยตัวเนี้ย เวลาเราใส่โทรศัพท์เข้าไปเนี่ย เราจะล็อกเข้าไปอย่างเงี้ยแบบนี้เนี่ยใส่โทรศัพท์แล้วล็อกอย่างเงี้ย พอขณะถ่ายถ่ายถ่ายไปไงเพลินๆมันเด้งออกมาเงี้ย เด้งบึ้งออกมาหลุดออกมาเงี้ย หลุดเด้งออกมาได้ เพราะว่ายางตัวนี้มันเสียหายไปนะ ยางตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับยางยางฟองน้ำแข็งๆอ่ะ หรือเป็นยาง มันสามารถยุ่ยสลายได้ ถ้าใครมีปัญหาก็แก้ไขนะครับ เราจะแก้ไขด้วยการใช้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นยางรัดทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ยางรัด ยางคือยางในรถรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย หรือจะเป็นรถจักรยานก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าเป็นยางรถยนต์เป็นยางนอกรถยนต์ก็ดีนะครับตัดตัดเอามาแล้วมามาใส่ มันจะทนหรือไม่ก็ ยางพื้นรองเท้านะเอาพื้นรองเท้าใหม่ๆก็ได้นะ ที่ไม่ใช้แล้วนะครับอย่างรองเท้าพวก รองเท้าช้างดาวพวกเนี้ยจะเป็นพื้นยางแข็งๆแบบนั้นอันนั้นแบบนั้นดีมากเลยนะ หนาด้วย แต่เราอันนี้เราใช้ยางแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะตัดมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยตัดออกมาแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เราก็มามามาเทียบนี้เลยครับ ใช้ยางเนี่ยเทียบตรงเนี้ย เราสามารถลองได้ ชั้นแรกก็ลองไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้มันล็อกล็อกกับพอดีโทรศัพท์เราก็วัดขนาดครับตรงนี้นะ เนี่ยวัดตรงนี้ให้โทรศัพท์มันเข้าไปล็อกได้พอดีมันก็จะเด้งออกอย่างนี้ไม่ได้มันจะเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะลองให้เป็นชั้นๆแบบเนี้ย ลองเป็นชั้นๆขึ้นมาอีกสองชั้นก็ได้ มันก็จะป้องกันการเด้งออกมาได้ ถ้าถ้าไม่มียางตรงเนี้ย มันจะล็อกไม่อยู่เราเราใส่โทรศัพท์เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะปิ้นออก เราก็มาทำกันเลยครับ ก็วิธีการตัดเราก็ตัดให้มันให้มันเข้ารูปให้มันเข้ารูปกับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เราวัดให้พอดีให้มันเข้ารูปเลย นี่ครับ โดยโดยการใช้ ปากกา mark ตรงนี้นะครับ mark ด้านล่างขีดปากกาขีดตรงนี้ ขีดให้เป็นรอยแล้วเราก็มาตัดตามรอย นี่ครับใช้ตัด กรรไกรนะครับใช้กรรไกรตัด ก็ บางท่านก็เวลาเสียหายก็อาจจะทิ้งไปเลยแล้วซื้อใหม่เงี้ยมันก็ มีที่ราคาสูงหน่อยก็มีนะครับแล้วก็ราคาที่ถูกๆพอซื้อได้ทั่วๆไปก็มีก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับตอนนี้เรามาวิธีแก้ไขให้ให้ชมกันครับ เนี่ยวิธีแก้ไขง่ายๆครับ แบบประหยัดนี่นะครับ ก็จะได้แบบเนี้ย เราก็ติดเอ่อติดกาวนะครับใช้กาวติดเข้าไปโดยการทา ตรงนี้แล้วก็ทาตรงนี้ ทิ้งไว้สักครู่นะครับเพราะมันเป็นยางนะครับมันเป็นยางทิ้งไว้สักครู่หนึ่งผมจะแค่แนะนำให้ให้ให้ดูนะครับเราก็ทิ้งไว้ให้มันให้มัน ติดแน่นเนี่ย ติดแน่นโดยการใช้เป็นเป็นที่หนีบผ้าก็ได้นะครับหนีบไว้ก่อน หนีบไว้แล้วก็เอามามาตัดอีกหนึ่งอัน เนี่ย มาตัดอีกอันหนึ่งก็คือมาลองลองบริเวณเนี้ย คือลองลองให้มัน มันห่างออกมานะครับให้มันเป็นรอยโทรศัพท์ให้รอยโทรศัพท์เข้าเข้าได้แบบเนี้ย มันก็จะเป็นการล็อกเลยเนี่ยฮะ ลองเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็พอแห้งเสร็จแล้วเราก็ลองขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็ได้หรือถ้าเป็นเป็น หนังยางที่มันมีความหนานะครับมันจะมันก็บางทีก็ลองเข้าไปหนึ่งชั้นก็สามารถอยู่ได้นะครับ เราก็ดูด้วยความความเหมาะสมอะ ล็อกไม่ให้ ส่วนนี้กระเด็นออกได้ เวลาเวลาเราใช้โทรศัพท์จะเซลฟี่ตามสะพานหรือว่าเซลฟี่ออกไปนอกรถอย่างเงี้ยหรือว่าจับขาตั้งกล้องเงี้ยเดไปนอกรถเนี่ยป้องกันการหลุดกระเด็นนะครับ เพราะถ้าเราไม่มียางมาตรงเนี้ยไม่มียางนี้กระเด็นหลุดแน่นอนโทรศัพท์ก็จะเสียหาย เราก็เป็นการป้องกัน ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับสามารถทุกคนสามารถทำได้นะครับ โดยใช้ยางแบบนี้ครับ เนี่ยยางยางที่เราไปซื้อถ้าเราหาหาไม่ได้ก็เนี่ยยางรัดเนี่ยมันจะมีขายเส้นหนึ่งก็สิบห้าบาทเองครับหรือถ้าจะไปตัดเอาที่ ยางรถจักรยานหรือว่ายางมอเตอร์ไซค์ที่เราไม่ใช้แล้วก็สามารถเอามาทำได้เลยครับโดยการใช้วิธีแบบนี้ วิธีการแก้ไขนะครับเพราะว่าไม้เซลฟี่เราซื้อมาเงี้ยบางบางอันก็ ราคา แพงอยู่หรือหรือว่าราคาจะถูกก็แล้วแต่นะครับเราสามารถใช้ได้ ไม่ใช่ว่าแค่ตรงส่วนนี้มันเสียแล้วเราจะทิ้งเลยเราก็มาแนะนำวิธีการแก้ไขกันครับ จากช่อง Som A 2M ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Som A 2M ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวติดเสร็จเราจะมาใส่ให้ดู ก็เสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่นะครับ เวลาเราใส่เราก็จะง้างตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ของแต่ละท่านก็จะเป็นแบบ แบบไหนก็แล้วแต่นะครับก็ถ้ามีปัญหาแบบเนี้ย ลองแก้ไขด้วยวิธีการนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะลงล็อกพอดีเลยครับ พอเราใส่เราใส่ไป ในตัวไม้แบบนี้ ก็ไขเข้าไปแบบนี้ นี่ครับก็ป้องกันการกระเด็นหลุดเสียหาย นี่ครับ ก็จะจะล็อกอยู่นะครับนี่นะครับตัวนี้นะ ล็อกสนิท มันจะไม่ปิ้นออกมาจะไม่ปิ้นออกมาด้านนี้นะครับก็เป็นสาระดีๆจากช่อง Som A 2M นะครับถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Som A 2 M ด้วยนะครับเราจะมีสาระดีๆแก้ไขสิ่งที่สามารถใช้ได้แทนที่เราจะทิ้ง ตัวนี้มันมันมีปัญหาเล็กน้อยเงี้ยเราก็แก้ไขได้นะครับ แบบฉบับ ง่ายๆนะครับ เนี่ย แบบนี้เราก็สามารถใช้ได้อีกนาน ไม่ว่าจะเป็น ไม้แบบเล็กๆหรือว่าใหญ่ๆได้หมดครับด้วยยางนะครับยาง ยางรัดธรรมดาธรรมดา แก้ไขได้ ด้วย วิธีการง่ายๆใครก็ทำได้นะครับมีแค่กรรไกร แล้วก็กาวตัวเนี้ย ซื้อกาวมาจะเป็นกาวช้างหรือว่ากาวอะไรก็แล้วแต่ครับติด ทนทานครับสามารถใช้ได้อีกนานสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ